โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่ากลายเป็นใบแดงแรกในรอบหลายปีของชนาธิป สรงกระสินธ์ไปเลยครับสำหรับจังหวะฮือฮาชนาธิปโดนกอดแล้วศอกลูกนี้ล่วงลงไปครับ เป็นเกมที่ BG บุกไปเยือนสุโขทัยแล้วเป็นชัยพลครับ จังหวะนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ เพราะว่าตัวของชนาธิปถูกผู้ตัดสินอย่างชัยเลิกงามสมครับ ที่ไปเช็ค VR แต่มีศอกจริงครับศอกใส่ คู่ต่อสู้นะครับ ซึ่ง จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ได้รับการพูดถึงนะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยการออกศอกแบบนี้นะครับ โอกาสโดนใบแดงมีสูงมากๆครับคุณผู้ชม และชนาธิปก็ไม่รอดพ้นจริงๆนะครับ สุดท้ายเจ้าตัวครับ ก็ เจอเช็ค VR นะครับ แล้วก็เจอหลักฐานว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะพยายามกอดแล้วก็ไม่ยอมปล่อย แต่ว่าด้วยหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ก็มีจังหวะ ปะทะนะครับ คารมกับชัยเรื่องงามสมด้วยครับ แล้วก็กลายเป็นใบแดงแรกในรอบหลายปีของชนาธิปไปเลยครับ